สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Plants vs Zombies ภาค 2 ต้องขอโทษทุกคนด้วยที่หายตัวไปตั้ง 2-3 อาทิตย์เลย เพราะว่า กู ติดการแข่งเต้นใช่ แล้วก็แบบ อยู่ดีทีมก็แบบลงแข่งกันทันทั้งที่ตอนแรกเขาไม่ได้จะลงแข่งแล้วแบบกูต้องไปวุ่นวายไปซ้อมอันนั้นอันนี้โอ้โหปวดหัวชิบหายตอนนี้ก็มีเวลามาอัดคลิปสักนิดนึงแล้วกันนะ คือนอกจากแข่งเต้นแล้วนะกูก็มีแบบ ดูดวงส่วนตัวเพราะว่ากูเป็นหมอดูด้วยแหละใช่ โอเคเรามาเริ่มตาแรกกันเลย
The zombies are coming.
มาเยอะจัง เอื้อ มึงก็เอาตัวยิงมาให้กูหน่อยดิวะ เอ๊ะ นี่เลย เอื้อ หยุด เลนบน ดันมันดิวะ เออ เอื้อเลนสี่เลนสี่เลนหนึ่งนี่นี่ มาเยอะจัง ที่ทำให้มึงลง นี่ ระเบิดไม่โดนอีตายแล้ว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  ตายห่า ตายห่าหมดละทีม พืชกูโอ้ ล่าสุดเจออะไรก็ไม่รู้ เอื้อ ตานี้แม่งเลยทีมากเลยกูไม่ได้เล่นเกมนี้ตั้งนานแล้วมึงที่มหาสเตกอะไรของมึง เอื้อเอื้อเอื้อ ยังไม่หมด ยังไม่หมดโอ้ยโอ้ย โอ้ย ตายห่าแล้วตายห่าแล้ว อีดอก เอื้อ เอื้อ เออ คุณเพไม่ได้นะเฮ้ย ตาแรกมึงก็เล่นกูเลยเหรอมึงเอาพืชส้นตีนอะไรไปกูเนี่ยมึงเอาพืชดีๆมาให้กูไม่ได้เลยไงเนี่ย โอ้ย เป็นเหี้ยอะไรของมึงของกูจะเห็ดใส่ทำไมมึงดีวะอีเหี้ย เออ เออ โอ้โห ตายเร็วๆสิโว้ย แล้วมึงเอาเห็ด ตัวนี้มาให้กูทำไม ไดโนเสาร์มันไปหมดแล้ว ตูม เออ มาทุกคนด่านที่2นะจ๊ะ โอเค โอเคได้ซันฟลาเวอร์ รุ่นแม่ โอเค ดูละจะลองใช้ตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้ด้วย ใช่ อะไรอีก อ่ะ ใส่แข่ง เราจะลองมาเน้นเห็ดสปอร์กันดูซิว่ามันจะรับมือไหวไหม
Are coming.
อืม กูว่ากูเลือกเห็ดถูกว่ะ เออ กูน่าจะลองตัวนี้ตั้งนาน โอเคขึ้นดิเอ้ย ไปแข็ง ยังไงต่อดี ตีเลยแล้วกัน โอเค มาต่อไปดอนที่3โอ้โห โอ้ มีไดโนเสาร์ พันธุ์ทีเร็กมา เอาละ ดอกไม้ยอดส่วนเอาออกไป ต้องเอาตัวนี้มาแล้วแหละ ไป โอ้ my god ยังไงดี <laughs> โอ้ my god ลืมดูอีเหี้ย เอื้อ ลืมเลย ตายห่อแล้ว เอื้อ เอื้อ กูเล่นที่อะไรของกูนี่กูไม่ได้เล่นนานนะกูแบบสติหลุดมาเลย เอื้อ อะไรเนี่ย เอาไหม
Are coming.
เฮ้ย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  มึงเนี่ยเอื้อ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 เอาใหม่ หยุด โอ้ย โอ้ย เอื้อเปลี่ยน ไม่เอาแล้ว อ๋อกูไม่เอาเห็ดแล้ว หน่อย ใช่ เราจะไม่เน้นนติ โอเค น่าจะได้แล้วแหละ มึงหยุด อีไดโนเสาร์วีน อีเหี้ย แม่ง เออ เออ อือหือ โดนลุมกินโต๊ะอีเออ เออ เออ เอาเวฟสุดท้ายแล้วเหรอ เออ อืมกูปล่อยให้มันพังไปเถอะเออตาย เหลือแค่2อัน แม่ง อะไรวะ โอเคโอ้โห โอ้โห อือหือ โอเคอย่างน้อยมันก็มีตัวโหดมาให้กูละ หยุด กูเสียว เสียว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  ลุงนี้กูตั้งอย่างนี้ดีกว่า ไม่น่าเอา ใส่นี่ เกมมาด้วนตีกัน เดี๋ยวอย่าเพิ่ง รออันติ รอโอเคมาแล้ว 1 2 3ว้าว ก็ แรงเหมือนมังกรทั่วไป เท่ เป็นน้ำแข็ง จริงๆเมื่อกี้ 2,000 ดวงอาทิตย์เหรอ คือยังไง มันอยากให้กู เก็บดวงอาทิตย์ให้ถึงพันเหรอ น่าจะใช่ จริงซะด้วย โอ้โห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  อย่า เอา บทจะง่ายก็ง่ายแฮะ ทำไมมันเว็บสุดท้ายจังเร็วจังวะ เอ้ย ทำไมจบเร็วจัง โอเค นะ โอเคทุกคนสำหรับ EP นี้ก็จบเพียงเท่านี้ไว้เจอกัน อาทิตย์หน้า ถ้าเกิดไม่ติด งาน อีกนะ <laughs> EP ละ5ตา แล้ว ซ่าไหนกูจะเล่นจบทุกด่าน กูก็งงกับตัวเองเหมือนกัน และแล้วเราก็ได้ ฟัน ไดโนเสาร์ แล้ว เดี๋ยว มันกลายเป็น ขี้เถ้าได้ไงก่อน มันมีลาวาตั้งนาน แล้วทำไมมันโดนแทรกตั้งนาน ทำไมมันไม่เผา มันมาเผาตอนนี้ทำไม กูงง